สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าในมุมครัวไทยเล็กๆในบ้านนะคะ วันนี้มาพร้อมกับเสียงแหบๆนะคะ รู้สึกว่า เจ็บคอค่ะ แล้วก็ขมปากขมคอ รู้สึกอาการไม่ค่อยดีเลยค่ะวันนี้จะเดี๋ยว จัดอาหารเช้านะคะ ดื่มน้ำชากาแฟสักนิดนึง ให้เสียงใสๆสักนิดนึงค่ะ แล้วจะมารีวิวของน่ารักน่ารักที่คุณแลมโบ้ เอามาวางไว้ให้แบบเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ ไม่บอกค่ะ แกขึ้นไปนอนละเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานนะคะ แล้วจากนั้นเดี๋ยวผักกาดหอมจะอัปเดต เสื้อที่ผักกาดหอมเย็บให้แม่ย่านะคะ มาดูกันว่า แบบมันจะโอเคไหมนะคะ ตอนนี้เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้ผักกาดหอมจะพาพี่น้องทานอะไรเป็นอาหารเช้าจ้ะ นึ่งขนมจีบจ้า ราสเบอร์รี่จ้ะ ราสเบอร์รี่ที่เราเก็บไว้ในสวนจากสวนนะคะ ลูกอลูเนียค่ะอลูเนียนะ บางท่านอาจจะคิดว่าเป็นบลูเบอร์รี่ไม่ใช่นะคะ เป็นผลไม้ที่เพื่อนคุณเลมโบ้นำมาแลก ลิงอนบลูเบอร์รี่จ้ะ โยเกิร์ตค่ะ สตรอเบอรี่ในสวนเรานะคะ ยังมีเยอะค่ะ เก็บใส่ถุงไว้นะคะ เก็บแช่แข็งไว้จ้ะ ใส่น้ำจิ้ม เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าอาหารเช้าของเรานะคะ ก่อนที่จะมานั่งทานนั่งดื่ม เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูเสื้อของแม่ย่าก่อนนะคะ บอกไปแล้วเดี๋ยวจะตั้งตารอเนาะจากนั้นเดี๋ยวเรามานั่งดื่มนั่งทานอาหารเช้าไปพร้อมๆกันจ้ะ เดินเข้ามาในมุมนี้เลยจ้า มุมหน้าทีวีที่ยกจากมาวางนะคะ ค่ะ ตอนนี้กำลังวางของ น้องออรอนอยู่จ้ะกำลังเริ่มจะวางแล้ว นี่จ้าพี่น้องจ้า เสื้อของแม่ย่านะคะ หวังว่าท่านคงชอบแล้วก็มีชุดของน้องโนราด้วยนะคะ เพิ่มเติมผ้าคาดผมเล็กๆนั้นน่ารักน่ารัก เพราะว่าไปดูในห้างแล้วเห็นแบบอย่างมาก็เลยมาเย็บให้เพิ่มเติมให้หลานจ้ะ กางเกงนะคะ มาดูใกล้ๆกันเสื้อแม่ย่าจ้ะก็เป็นแบบสบายๆง่ายๆง่ายๆสบายๆนะคะ ท่านคงจะชอบอะ งานตัดเย็บเสื้อผ้าก็ส่วนมากก็จะเป็นงานสอยนะ สอย handarbeta ก็คือ สอยจะไม่เย็บนะการสอยนี่คือเคย ได้แชมป์ในโรงเรียนมาแล้วค่ะ โรงเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าเนี่ยค่ะ สอยแบบไม่ให้ด้ายเขาทะลุออกมาด้านนอกนะ มือเบาค่ะ นี่แหละแบบ <coughs> เสื้อของแม่ย่าจะใส่สบายๆเนาะ เสื้อนี้ในภาษาสวีดิชเขาเรียกว่า blus นะคะ แล้วก็ชุดเนี่ยชุดจะเป็นของเด็กของผู้ใหญ่เขาก็เรียกว่า klänning ค่ะ <coughs> ส่วนกางเกง byxor ค่ะ เรียกไม่เหมือนกันนะคะ จ้ะทีนี้ก็ มาดู ของที่คุณแลมโบ้เอามาวางไว้บนโต๊ะให้น่ารักมากปลื้มเลยค่ะ นี่จ้ะพี่น้องตะกร้าเตรียมไว้เก็บเห็ดในปีหน้า <laughs> ตะกร้านี้มันมีความรู้สึกว่าเหมือนกับตะกร้าที่เขาใส่ของฝากของขวัญน่ะ คุณแลมโบ้เอามาวางไว้เก็บเห็ดแบบว่ารีวิวได้สวยเลยเพราะว่า ไอหูเขาตั้งสูงนะคะ เวลาเห็ดเยอะๆ <laughs> ปีหน้าจะปีหน้าปีนี้หมดแล้วจ้ะปีหน้าค่อยว่ากันเนาะ แต่นี่แหละความน่ารักของคุณแลมโบ้ค่ะ เล็กๆน้อยๆก็ใส่ใจเอามาวางไว้ให้ ยังไม่บอกเลยว่าได้มาจากไหน ได้มาจากไหนไม่สำคัญค่ะ สำคัญอยู่ที่เขาใส่ใจ มีความสุขแล้ว ตอนนี้พ่อบ้านนอนอยู่ค่ะ บ้านก็จะดูเรียบร้อยนิดหน่อย เวลาแกลงมาก็อุยุอัญญานะ <laughs> อึดปืดอัดปาดนอนดูทีวีจ้ะ ทำงานเยอะนะทำงานกลางคืนจ้ะ ป่ะทีนี้ไปทานอาหารเช้ากันจ้ะพี่น้อง มุมก็ยังเดิมๆค่ะ เพิ่มเติมถ่ายเมื่อไหร่ก็มีความสุขเมื่อนั้น <laughs> เพราะเป็นมุมที่เรา ตกแต่งมันขึ้นมาด้วยงานฝีมือค่ะ มุมไหนเนาะเราจะนั่งทานกันได้แบบไม่มืดมากอะค่ะ อันนี้ก็ใช้แสงแบบนี้เลยนะคะ ใช้แสงโอเวอร์แบบนี้เลยค่ะ อากาศมันไม่มีแสงด้านนอกนะคะ อากาศปิดจ้ะ พอช่วงหน้าหนาวมาไม่เห็นแสงตะวันค่ะ แต่มันก็จะเป็นแบบหมอกทึบๆครึมๆ มันทำให้เราใจเหงาน่ะพี่น้อง มันเป็นอากาศแบบมันเป็น มันบ่ซืนบ่สวงวะ <laughs> เขาเรียกว่ามันเป็นอึมครึมอ่ะเนาะ โอ้ย หนาวหนาวลมลมแรงแรง เวิ้งว้างมามันก็ใจมันเขวเหมือนกันนะคะ เงียบเงียบเหงาเหงาขึ้นมาจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ๋า มาดื่มกาแฟกัน อาหารเช้าไปด้วย <coughs> ขนมจีบจ้ะ อิ่มถึงเย็นแล้ว ขอบพระคุณคุณยายบุญ อุดรนะคะ ท่านจะชอบ เขียนเข้ามาว่า ถ้าใครทานอะไรไม่อร่อยให้ดูผักกาดหอมทานจ้ะ ทานน่าอร่อย สุดยอดปลายสน ผักกาดหอมดื่มกาแฟวันละแก้วเองนะคะ คนที่นี่เขาจะดื่มกาแฟกันเป็นว่าเล่นเลยค่ะ อยู่เมืองไทยไม่เคยดื่มกาแฟ ร้อนค่ะ <laughs> ดื่มแต่กาแฟเย็น อร่อยจริงๆ ขนมจีบ คุณเลมโบ้ก็ทานด้วยเป็นบางครั้ง หอมจะชอบเอามานึ่งค่ะ โอ้ย เต็มปากเต็มคำ วันนี้นั่งมุมหน้าทีวี คุณเลมโบ้ยังไม่ตื่น เงียบสงบจ้ะ มันก็เป็นชีวิตที่เราปรารถนาเนาะผ่านความวุ่นวายมาเยอะแล้วจ้ะพี่น้องสงบ ลมเย็นเป็นสุข <laughs> อยากกินอะไรก็ทำกินจ้ะ ช่วงฤดูหนาว ก็ทำงานฝีมือ ทำกับกงกับข้าว <laughs> ได้มีคลิปมานั่งทักทายพูดคุยกับพี่น้องจ้ะ ถ้าไม่ได้ทำ YouTube เนี่ยโอ้ยเหงาเหงานะ <laughs> อร่อยจริงๆ10 กว่าลูก อิ่มทนอิ่มนาน <laughs> พลิกผลไม้ขึ้นมาหน่อย ปีหน้านี้คงจะเก็บเพลินเลยค่ะ ราสเบอร์รี่จ้ะ เพราะว่าปีนี้จะ ดูแลผืน ใต้ต้นเขาผืนป่าใต้ต้นเขาจ้ะ สุดยอดนะ อ๋อสตรอเบอรี่ ละลายยังน้ำแข็ง สวงวะ เย็น เย็นไปถึงลำไส้ สตรอเบอรี่ฉันจ้ะ สตรอเบอรี่มันก็มีอยู่ประมาณ 4-5 สีนะคะ ในแปลงของเราจ้ะ นี่สีชมพูสดๆเลย ละลายในปาก ทั้งตากฝนด้วยค่ะ เหตุก็เมารถนั่นแหละ ไม่ได้บอกคุณแลมโบ้หรอก ถ้าบอกเขาแล้ว เขาก็เป็นห่วง เดี๋ยวก็จะพาเราไปหาจิตแพทย์อีก <laughs> ต้องดูแลตัวเอง ดูแลใจตัวเอง เคยพาไปก็เสียครั้งละ200 ไปพบนักจิตวิทยา แนะนำการเมารถนี่แหละ พูดไปก็กลัวคุณแลมโบ้เป็นห่วง กลับมาจากช้อปปิ้งนะ ก็รู้สึกว่าครั่นเนื้อครั่นตัวจ้ะ ตื่นเช้ามาก็คอจะขมๆ Mums ในภาษาสวีเดนก็ยุ่มหมียุ่มหมีนั่นแหละ ภาษาสวีเดน ภาษาสวีดิชก็จะอ่านออกเสียงเพี้ยนๆจากภาษาอังกฤษ สุดยอดอะตาสว่าง สวงวะ สวงวะ อร่อย อร่อย ยังไม่ตายง่ายหรอกพี่น้องจ้ายังแข็งแรง กินได้เยอะขนาดนี้ <laughs> อาจจะตายเพราะกินเยอะนี่แหละ <laughs> ก็รีวิวเนาะ มีอะไรก็อยากเอามา กินให้พี่น้องดูได้พูดได้คุยกันจ้ะ อิ่มเรียบร้อยแล้วจ้ะก็จะขอตัวไป ทำงาน <laughs> ก็ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆค่ะเพลินๆค่ะก่อนที่คุณแลมโบ้จะตื่นมาได้ดูหนังฟังเพลง ดูแล take care กันค่ะแล้วก็หอมก็จะ เริ่มเย็บชุดให้กับน้องออรอนนะคะ ถ้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องได้ชมนะคะก็โอ้โหยังมีเมนูอีกหลายเมนูเลยนะคะที่เรายังมีวัตถุดิบที่จะต้องทำค่ะได้มี คลิปมาฝากพี่น้องกันอยู่เรื่อยๆเลยค่ะจากขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจค่ะยังไงก็ช่วยดูโฆษณาให้บ้างนะคะขอให้ติดตามชมคลิปอย่างมีความสุขนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ